สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาง่ายๆ สั้นๆ แล้วก็เร็วๆเลยนะคะ เพราะว่านี่จะต้องทำงานนะคะ วันนี้เนี่ยนี่ก็จะมา พูดถึงเรื่องที่ว่าเตรียมตัวเข้าอเมริกายังไงนะคะ ก็คืออาจจะเป็นภาคสองจากครั้งที่แล้วที่นี่ พูดให้ฟังถึงเรื่องว่าเตรียมตัวมาอเมริกายังไง ทีนี้เนี่ยเพราะว่ากระแสช่วงนี้มันเป็นกระแสที่คนไทยหรือคนต่างชาติจะเข้าไทยใช่ไหมคะ ทีนี้มันมียูทูบเบอร์หลายๆยูทูบเบอร์ที่อธิบายให้ให้ฟังว่า กลับเข้าไทยเนี่ยทำยังไง นี่ก็จะขอสวนกระแสนะคะว่าพอกลับเข้าไทยแล้วเนี่ยจะกลับอเมริกาเนี่ยจะกลับยังไงนะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด ข้อที่นิกจะอธิบายให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทั้ง เจ็ด ข้อที่นิกอยากจะคุยเนี่ยมีมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็เป็นเรื่องของวีซ่าอเมริกาสำหรับคนที่ไม่ใช่สัญชาติอเมริกันจะต้องมี บี ทู วีซ่าก็คือเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็จะต้องขอมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ส่วนคนที่เคยเข้าอเมริกามี บี ทู วีซ่าอยู่แล้ว จะต้องเช็คก่อนนะคะว่ามันจะหมดอายุหรือเปล่า นิกแนะนำนะว่า จะหมดอายุเนี่ยเอาประมาณสัก สาม เดือน หก เดือนนิกว่ากำลังดีนะ แล้วก็จะต้องให้แน่ใจว่าไอ้ บี ทู วีซ่าที่เรามีอยู่เนี่ยจะครอบคลุมระยะเวลาที่เราจะมาเที่ยวอเมริกาแล้วก็กลับถึงไทย ก็ต้องระวังดีๆนะคะ ต้องเช็คดีๆนะคะนอกเหนือนอกเหนือจากไอ้ บี ทู วีซ่าแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีเรื่องของประกันสุขภาพแล้วก็ประกันเดินทางด้วย จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลอเมริกันเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าจะต้องมีสิ่งนี้แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เป็น common sense นะนะว่าเดินทางจะต้องมีประกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาเที่ยวอเมริกาไม่มีประกันสุขภาพ ไม่มีประกันเดินทางเนี่ยเกิดทริปมัน delay หรือ cancel หรือว่ากระเป๋าหายหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยบางทีมันมีปัญหานะแล้วก็ถ้าเราไม่มีประกันเนี่ยเราก็ต้องจ่ายไปเอง แล้วก็ประกันสุขภาพเกิดเดินทางขับรถอุบัติเหตุอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายของการรักษาที่อเมริกาเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำประกันสุขภาพประกันเดินทางมาให้เรียบร้อย แล้วก็ไอ้ coverage ที่ จะต้องประกันเนี่ยจะต้องประกันให้ครอบคลุมทุกๆด้านเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เดินทางอย่างมีความสุขมีความมั่นใจนะคะสำหรับ ยู เอส Citizen เนี่ย ไม่ต้องมี บี ทู Visa แต่ว่าจะต้องมั่นใจว่าพาสปอร์ตเนี่ยยังไม่หมดอายุนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นการเดินทางที่ปลอดภัย ถ้าเช็คดูแล้วว่าพาสปอร์ตนะมันกำลังจะหมดอายุก็ติดต่อสถานทูตสหรัฐอเมริกาในเมืองไทยให้เรียบร้อยก่อนการเดินทางนะคะ อันดับต่อไปที่นิกจะพูดถึงก็คือ ทุกคนที่เดินทางเข้าอเมริกาไม่ว่าจะเป็นสัญชาติอเมริกัน หรือไม่ใช่สัญชาติอเมริกันเนี่ยจะต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนครบถ้วนนะคะ ก็คือเขาใช้คำว่า full vaccination จะต้องฉีดครบตามเกณฑ์ สอง เข็ม หรือว่าถ้าใครฉีดวัคซีนที่มี regimen แค่เข็มเดียวก็เข็มเดียวก็เป็นที่ยอมรับนะคะ จะต้องมีใบที่พิสูจน์ได้ว่าฉีดมาแล้วครบโดสนะคะ แล้วก็ในใบที่จะต้องมาโชว์ให้ทางเจ้าที่ตมของสหรัฐดูเนี่ย มันจะต้องมีในเรื่องของ ชื่อนามสกุลนะคะวันเดือนปีเกิด ฉีดที่ไหน ใครออกเอกสารให้ ฉีดกี่โดส แล้วก็ lot number เท่าไหร่ อันนี้จะต้องมีมา ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะปริ้นมาก็ได้ มีบาร์โค้ดในที่เราปริ้นมาก็ได้ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้ แต่ว่านิกแนะนำให้เอาเป็นแบบปริ้นดีกว่า เพราะว่ามันง่ายเกิดเดินทางเข้ามาในประเทศไทย โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ใช้ cell phone carrier ของ ยู เอส เนี่ยมันอาจจะอัปโหลดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริ้นมาดีกว่า แล้วก็ดูให้มั่นใจว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครบถ้วนถูกต้องนะคะ อย่าลืม สำหรับวัคซีนมีหลายคนถามมานะคะว่าเออฉีดตัวไหนจะได้เป็นที่รับรองหรือว่าเป็นที่ยอมรับในสหรัฐอเมริกานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีข้อถกเถียงกันอยู่นะว่าการฉีดวัคซีนแบบสลับไขว้ mix and match อย่างที่เมืองไทยทำอยู่ แล้วก็ Sinovac Sinopharm แล้วก็บางแบรนด์เนี่ยมันยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในสหรัฐอเมริกานะคะแต่ทีนี้เนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ อะลุ่มอล่วยให้นะคะ ก็คือว่าวัคซีนทุกตัวที่ได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขารับได้ไม่ว่าจะเป็น mix and match มากี่โดสเนี่ยเขาได้หมดขอให้ full vaccination ก็คือฉีดให้ครบตามที่กำหนด แล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยนี่ก็จะต้องเตือนนิดนึง จะต้องฉีดครบ สิบสี่ วันก่อนเดินทางนะคะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าจะเดินทางวันที่ สิบห้า ต้องฉีดวัคซีนวันที่หนึ่ง นะคะถึงวันที่ สิบสี่ แล้ววันที่ สิบห้า จะเป็นวันที่เราเนี่ยสามารถเดินทางได้ก็คือ สิบสี่ วันก่อนการเดินทางนะคะ อันดับต่อไปที่เขาจะดูนะคะก็คือก็คือเรื่องของการ ตรวจโควิด สิบเก้า test ที่อเมริกาเนี่ยเขารับได้ก็คือ สอง ประเภทก็คือ rapid test อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือไม่ก็เป็น antigen test นะคะการตรวจเนี่ยจะต้องตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะ ไม่ไม่ ไม่เร็วไปไม่เร็วไปกว่านั้นนะคะ สมมุติว่าอยู่จะเดินทางวันที่ ยี่สิบแปด เที่ยงวัน การตรวจเนี่ยจะต้องตรวจไม่เร็วไปกว่าวันที่ ยี่สิบห้า เที่ยงวันนะคะ ห้ามตรวจก่อนนะคะ จะตรวจ ที่ไหนยังไงก็ได้ แต่ห้ามตรวจก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ผลเนี่ยจะต้องเป็นลบนะ อันนี้ก็คืออย่าลืมสำคัญมาก แล้วก็พอมาถึงอเมริกาแล้วเนี่ย อันนี้สำคัญนะ เพราะว่ามันก็ขึ้นกับว่าคุณจะไปไหน ถ้าคุณจะมาแคลิฟอร์เนีย คุณก็ต้องตรวจด้วยว่า ในแคลิฟอร์เนียเมืองที่คุณไปเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ในการที่จะรับมือกับโควิด สิบเก้า ยังไงบ้าง หน้ากากต้องใส่ไหม ไปไหนต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนหรือเปล่า เพราะว่าบางที่นี่เขาก็ strict มากเลยนะ ถ้าไม่มีหน้ากากไม่มี หลักฐานของการฉีดวัคซีนแบบ full vaccination แล้วนะเขาก็จะไม่ให้เข้านะคะ แต่ละเมือง แต่ละ เขตก็ต่างกันไป จะต้องเข้าไปศึกษาดูดีๆว่าจะไปไหน จะต้องปฏิบัติตัวยังไง จะต้องมีหลักฐานอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้จะ ส่งลิงก์ทั้งหมดมาให้ดูเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือสำคัญมาก ไม่ใช่ว่ากฎเกณฑ์ทุกอย่างจะ apply across the board ก็คือจะปฏิบัติเหมือนกันทั่วประเทศทุกรัฐ แต่รัฐก็จะมีการจัดการที่แตกต่างกันไป ขึ้นกับว่าเขตนั้นรัฐนั้นเนี่ยมี โควิดเคสเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่จะเดินทางกลับเข้ามาในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ก็จะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เคสมันอาจจะมากขึ้น มันอาจจะเป็นอะไร มีอะไรที่เราอาจจะไม่ได้ คาดหวัง คืออาจจะเป็นเรื่องที่ มีเคสมากขึ้น ช้อปปิ้งร้านรวงต่างๆอาจจะปิด เราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวอย่างที่เราตั้งใจจะมา อันนี้ต้องระวังต้องเช็คดีๆนะคะ แล้วก็ถามว่ามาอเมริกาเนี่ยจะต้อง quarantine ไหมนะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้อง quarantine สำหรับคนที่ full vaccination ก็คือฉีดวัคซีนครบเข็มมาแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ land แล้วผ่านตมเข้ามาแล้วเนี่ยเขาให้ตรวจ โควิด test นะคะ สามถึงห้า วันหลังจากเข้าเมืองมาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงล่ะ เพื่อที่จะได้รับการตรวจ จริงๆแล้วตรวจเนี่ยมันตรวจฟรีนะ เราก็จะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ ว่า เขตที่เราอยู่ เขตที่เราจะไปมีที่ไหนบริการตรวจโควิด test บ้างนะคะ ทีนี้เนี่ย เหมือนกันนิดจะ ส่งเว็บลิงก์ไปให้ว่าเขตไหนหรือว่าการหา โควิด สิบเก้า test เนี่ยมีที่ไหนยังไงบ้างนะคะ คือนี่อาจจะไม่ได้บอกหมดนะว่าเมืองไหนมีอะไรบ้าง แต่ว่ามันจะเป็นเว็บไซต์กลางที่เรา ใส่ zip code เข้าไป แล้วก็คลิก enter มันจะบอกให้หมดเลยว่า เมืองนี้ที่ไหนรับตรวจยังไงบ้าง อันนี้ฟรีสำหรับทุกคนนะคะไม่ต้องไม่ต้องเสียสตังค์นะคะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงเพราะว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็น antigen test หรือบางทีมันอาจจะเป็น rapid test แม้ว่าจะบอกว่า rapid test เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ภายใน วันเดียวกันเนื่องจากว่ามันขึ้นกับ demand ว่าวันนั้นเนี่ยคนตรวจเยอะไหมแล้วเขาส่งไปตรวจที่ไหน ถ้าเขาตรวจตรงนั้นเลยก็จะได้เลย แต่ถ้าเขาไม่ได้ตรวจตรงนั้นเลยเขาจะต้องส่งไปที่เป็น Center Lab ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ก็ต้องกะเวลาดูดีๆนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายที่นิกจะคุยให้ฟังก็คือว่า แม้ว่าเราเนี่ยจะได้วัคซีนครบโดสมาจากที่ต่างๆแล้ว แต่ว่าสมมุติว่าอยากจะได้วัคซีนตัวอื่นด้วยฉีดที่อเมริกาเขาก็ยังให้ฉีดอยู่นะ ก็คือไม่ได้กีดกันอะไร เอาพาสปอร์ตไทยไปเอา ไอ ดี การ์ดไปเขาก็ให้นะคะ ทีนี้เนี่ย มันก็ขึ้นกับว่าอยู่ในเมืองอยู่ในเขตไหน ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆเขาก็ตั้งโต๊ะฉีดให้เลย แต่ว่าถ้าเป็นเมืองเล็กๆเนี่ยก็ต้อง search ดูว่า ตรงไหนที่เขามีบริการฉีด ก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่เขาชื่อว่า vaccines วัคซีนเติม S แล้วก็ dot gov แล้วก็จะเขาจะบอกในเว็บไซต์ให้เลยว่าเมืองที่คุณอยู่ตรงไหนที่เขาบริการฉีดวัคซีนบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ หวังว่า สิ่งที่นิกแชร์ไปคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกๆคนที่กำลังจะเดินเดินทางกลับเข้ามาในสหรัฐอเมริกานะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ